ใบแรกที่ป๊าได้มานี่คือใบไหนครับ
นี่ ในตู้มีเยอะมากนะที่เห็นอยู่เนี่ยก็ให้ชมดูนะฮะถ้าจะอธิบายทั้งวันเนี่ยคงจะไม่หมดอย่าถามว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่
สวัสดีครับบ้านแสนรัก DIALY ครับวันนี้เราจะพาไปบุกห้องป๊ากันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามารู้จักฟูจิก่อนเจ๊ จีจีจีเหงาไหมครับ ไปบุกห้องป๊าตุ้ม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 ป๊า
อ้าวโอ้สวัสดีครับ
วันนี้จะมาให้ป๊ารีวิวกระเป๋า Freitag ของป๊าใช่
ไปถาก ไปถากครับโอ้โหทอยเอาอีกแล้วนะครับบุกมาแบบไม่ตั้งตัวอีกแล้วครับ
เรามาเริ่มกันเลยอย่าพูดพร่ำทำเพลงอยากรู้ว่าใบแรกที่ป๊าได้มานี่คือใบไหนครับ
มามาทำเพลง นี่ เอาอย่างเอาเริ่มต้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะสะสมกระเป๋า Freitag เออเห็นเพื่อนในปั่นจักรยานแก๊งลูกหมูเนี่ยปั่นกันแล้วก็มีคนละใบแล้วเขาก็บอกว่าเราก็ต้องมีแบบเขาจริงๆแล้วไม่ได้ชอบเลยเพราะว่าเป็นกระเป๋าผ้าใบที่เขาจากเมืองนอกที่เขาทิ้งแล้วแล้วมาทำเป็นกระเป๋าสไตล์เราไม่ใช่แบบอย่างนั้นเราก็ชอบอะไรของหรูๆแต่พอเริ่มได้ใบแรกมาคือใบนี้ครับใบเลขสาม อาร์ วาย จากคุณแบนแบนไบค์ให้มาก่อนใบนึงเราก็ไม่สนใจเราก็มีกับเขาสะพายไปเล่นๆเวลาไปออกทริปแล้วก็ได้ใบที่สองมาก็คือใบนี้ก็คือใบ
สีเหลืองอ่ะหยิบ
อ๋อเดี๋ยวขออีกกุญแจแล้วไขให้ดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือได้ใบเหลืองที่มาจากลูกสาวให้มาเป็นที่ที่ระลึก
อ่าจำได้ไหมครับกุญแจดอกไหน
จำได้ครับ
อ่าพี่ปูให้มา
ต้องตามชื่อเลยคุณปูนะฮะน้องปูให้เป็นที่ระลึกมานะฮะ
อืม อันนี้ได้มาเมื่อไหร่
ได้มาเมื่อโอหลายปีแล้วสองปีแล้ว
อ่าไหนไหนเปิดตู้แล้วมีใบไหนอยากโชว์
อยากโชว์เลยครับใบนี้อย่างเช่นบางทีคนจะชอบเล่นอย่างเงี้ยฮะอย่างใบจิมมี่อ่ามีกลมๆอย่างเงี้ยฮะที่หายากอ่าใบอื่นก็มีตัวเลขอย่างเช่นใบนี้หรือไม่ก็สีดำดำ
อ่าโชว์นะ ใบไหนอีก พิเศษยังไง
พิเศษก็คือว่าสีดำเนี่ยเอ่อคนจะชอบสีดำมากนะราคาก็จะสูงกว่าปกติทั่วไป
อืม
นะครับก็คือค่อยๆสะสมทีละใบทีละใบก็อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับจะให้โชว์จริงๆพูดไปหมดนะฮะทั้งวันเนี่ย
ไอ้ลายลายนี่หายากไหมข้างล่างเนี่ยชมพูเนี่ยชมพู
ลายไหนฮะ ชมพูไหนครับ
นี่อ่า
โอ้อันนี้ก็เป็นโรลินนะฮะก็คือยากไหมก็จะว่ายากก็ยากเพราะว่าสีสันค่อนข้างจะสดใสนะครับแล้วก็เป็นรุ่นนะฮะคือรุ่นนี้ดียังไงต้องอธิบายก่อนเพราะว่าตอนแรกๆก็ชอบมากรุ่นนี้คือมันเป็นผ้าที่ทำจากขวดน้ำพลาสติกทำกระเป๋าเขาพิเศษยังไงก็คือพอข้างในใส่ของแล้วก็หิ้วได้ข้างในนี่เขาทำไปเรียบร้อยก็ชอบสไตล์การออกแบบของเขานะฮะเอามาใช้งานก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งบางทีเราซื้อกระเป๋าเนี่ยบางทีซื้อที่ดีไซน์ด้วยดีไซน์แล้วส่วนใหญ่
โรลินคืออะไร อีกใบหนึ่งเมื่อกี้ใบไหน
อ่าใบนี้นะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหใบนี้ก็ สวยครับเพราะว่า
โรลินเหมือนกันใช่ไหม
โรลินเหมือนกันแต่ว่าใบนี้เนี่ยจะเป็นหมายเลขนะครับผมเป็นคนค่อนข้างจะสะสมพวกหมายเลขซะส่วนใหญ่ดูจากนี้ไล่ขึ้นมาเริ่มแรกนี่นะฮะเห็นไหมฮะจากหมายเลข
อ่าสี่สี่สี่เก้า
ก็มีเนี่ยฮะไล่ลงมานะครับรูก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็อ่าใบนี้ เลขเจ็ดนะครับก็คือไล่ไปหมายเลขคือไล่ไปเรื่อยเลยตอนแรกๆก็ชอบหมายเลขไล่ลงมาพอหมายเลขเสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็เอ๊พอมีหมายเลขแล้วพอคิดอยากได้อะไรมันก็มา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 ไล่มาเรื่อยศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์จนมาถึงเราต้องสะสมตัว
อืม
R ผ้าใบหนึ่งผืนบนผ้าใบหนึ่งผืนเนี่ยจะมี R อยู่แค่ตัวหนึ่งก็คือเป็น ลิขสิทธิ์นะครับเป็น R คือลิขสิทธิ์อ่าอย่างเงี้ยสีดำสีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าตัว R หมดเลยแถวนี้ทั้งแถบเลยเป็นจุดเด่นของเขาคือ R แล้วก็ไล่มาพีซที่ได้มาพีซครั้งแรกคือใบแรกเลยคือใบนี้คือชอบมากใบนี้ได้มาเนี่ยชอบมากพอได้ตัวนี้มาปุ๊บต่อจากสองใบนี้พอได้นี้มาเป็นจุดประกายเริ่มต้นเลยพีชก็ไล่มาตลอดจากแดงจากดำจากอะไรมานะครับไล่มาทีละใบทีละใบทุกอย่างเนี่ยบอกตรงๆว่าคิดอะไรได้อย่างนั้นมาเองโดยที่บางทียังงงเหมือนกันนะครับเพราะใช้เวลาตั้งแต่เดือนตุลาปลายปลายปีก่อนที่แล้วแล้วก็สะสมมาใช้เวลา สามสี่ เดือนค่อยๆสะสมแล้วก็ทุกใบเนี่ยอย่างอย่างอย่างใบพวกเนี้ยสวยๆทั้งนั้นใบนี้นี่ limited จะหมุนโชว์เพราะว่าจะหายากเห็นว่ามีแปดร้อยใบหรือไงในในในโลกแล้วก็จะมีตัวสแตมป์ที่เป็นติดไว้นะฮะอ่าที่กระเป๋านะครับที่ว่าหาหายากยังมีอีกในตู้มีเยอะมากนะที่เห็นอยู่เนี่ยก็ให้ชมดูนะฮะถ้าจะอธิบายทั้งวันเนี่ยคงจะไม่หมดนะครับเพราะว่าก็อยู่ในตู้
อืม อืม
นะฮะเห็นไหมฮะเยอะเยอะจริงๆเป็นกระเป๋าสตางค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่เรื่องที่กุ๊กกิ๊กของเขามากเขาทำอะไร ดูน่าใช้ไปหมดนะครับดูนะครับอันนี้เป็นเลขเก้านะถ้ากางออกมาแล้วเนี่ยอย่างตัวยังมีอีกเล็กๆอีกครับนี่ก็คือเป็นอักษรของผมนะฮะ
อืม อืม
อ่าตัว G หมายเลขเจ็ดอย่างเงี้ยฮะอย่างอิตาลีอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งดูสวยงามนะฮะเออเราเห็นอย่างเงี้ยใส่ตังค์ได้เป็นแสนนะฮะไปแค่เนี้ยเอาชั้นหลังบ้างอย่างนี้ก็เป็นรุ่นกัปตันนะครับดูสิครับดูทรงเขานะฮะดูวิธีการและการออกแบบของเขานะครับการใช้งานนะฮะแล้วก็ม้วนเก็บเป็นหูออกมาแล้วก็ม้วนเก็บแล้วใส่ของข้างในได้เยอะมากเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวใบน้ำเงิน
อืม เลยนะ อืม อืม ใบน้ำเงินว่าไง
คือใบน้ำเงินอย่างใบน้ำเงินหรือใบขาวอย่างเงี้ยนะที่ได้มาของกัปตันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกระเป๋าเนี่ยจะได้มาจากสวิตคือส่งจากสวิตมาเพราะว่า
อืม
น้องที่เขาขายเนี่ยเขาจะติดต่อมานะฮะแล้วก็เอามาให้ดูแล้วเราชอบเราก็สั่งสั่งแล้วก็รอรอจนกว่าจะได้มาจากประเทศสวิตเลยบางบางบางชุดมาอย่างจะมาเป็นคู่กันบางทีก็มีนะฮะอย่างเนี้ยชุดเนี้ยจากสวิตทั้งหมดเลยเป็นสีที่มาแนวเดียวกันเพราะว่าเราว่ามันแปลกดีชอบดูลายดูเส้นแล้วเนี่ยดูมันน่าหลงไหลอย่างใบนี้เนี่ย
อืม
ใบนี้สวยเลี่ยมกิฟสีขาวศูนย์ศูนย์ห้าสวยมากพีคนะฮะสวยสวยจริงใบนี้สะพายไปไหนเนี่ยก็มีคนมองตามแน่ก็อย่างเช่นเอ่อมีอยู่ใบหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นเอ่อเป็นทรงหลุยผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนทรงนี้เพิ่งจะเห็นเนี่ยเป็นได้มาแล้วก็เป็นทรงที่แปลกแล้วก็สวยนะฮะเป็นกระเป๋าผู้หญิงถือในนี้ยังไม่เห็นมีใครมีขายหรือมีในช็อปอะไรนะครับได้มาก็โชคดีที่ว่าคุยไปคุยมาเขาชอบผมแล้วก็เลยบอกว่าเขาให้พี่กันแล้วกันส่งมาขายผมก็เลยเก็บไว้
ไปไหนต่อ
ใบนี้อย่างสีเขียวได้มาก็แปลกอีกก็เป็นคู่มาอีกนะฮะพอได้ใบนี้มาก็ได้ใบสีเขียวนี่มาที่เป็นคู่กันเราก็เก็บเป็นคู่อย่างใบนี้
อืม
อาร์ เจ็ด พอได้ อาร์ เจ็ด ใบนี้มานะครับจิมมี่นะฮะเราก็ได้ใบนี้ต่อมาคือพอได้มาแล้วก็สะสมเป็นคู่อีกอย่างเนี่ยมันก็เล่าไม่จบอะฮะเป็นวันๆนะฮะกระเป๋าทุกใบเนี่ยได้มาแบบที่ไม่คาดคิดได้มาแล้วก็เก็บสะสมทีละใบสองใบสามใบเอ่อได้มาเรื่อยอย่างนี้กระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ยฮะใส่กระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าเป็นเป้ได้เดินทางได้ใส่เสื้อผ้าได้ไปได้เนี่ยดูเลยฮะเนี่ยดูการออกแบบของเขาสะพายได้หิ้วได้ทุกด้านพอใส่ยังไงก็สวยสีดำหายากครับดำล้วนนี่หายากเพราะว่าเป็นกระเป๋าสีดำนี่บางทีนี่ต้องแย่งกันแย่งกันเพื่อจะเป็นเจ้าของแล้วก็ถ้าจะบอกว่าแพงหรืออะไรเนี่ยอ่าใบนี้ผ้าที่แพงสีเขียวอินดัสอันนี้แพงผ้านี้แพงทุกคนถ้านักเล่นจะรู้ว่ามันแพงอย่าถามว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าผมบอกใบนี้ราคาหลักหมื่นถ้าใบนี้อ่ามีไม่กี่ใบก็น่าจะแพงกว่าสักจะพูดราคาดีฝ่านะเดี๋ยวน้องๆจะบอกว่าโอ้พี่เวอร์หรือเปล่าเป็นเป็นอินดัสนักเล่นก็จะรู้ว่า
อืม อืม ดำล้วนเนี่ยเขาว่าหายากใช่ไหม อืม กี่กี่ตัวหกหกหกเหรอ
อะ เออ
ถึงหกไหม
ก็ก็ไม่ถึงหกหรอกครับจริงๆแล้วพวกเนี้ยไม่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 ถึงหกเพราะว่าเราคงไม่วู่วาม
อันนะ แต่นี่ก็วู่วามแล้วนะ
ไม่วู่วามแต่ก็วามวามวูบไปแล้วครับวูบไปแล้วครับพอได้มาอย่างเงี้ยฮะอย่างดำแล้วก็มีตัว
วามวู่ จุด
กลมๆจุดสีฟ้านั่นนะสวยแบบน้อยกว่าดวงพระจันทร์ดวงหนึ่งก็คือสวยงามสวยงามมากอย่างหมายเลขสี่สี่สี่สำคัญนี่คืออะไรครับสามสามหมายเลขสามสามตัวเลขที่ได้มาแต่ละใบผมก็ไม่คิดนะฮะครั้งแรกที่ได้กระเป๋าหมายเลขสามสามมาหรือว่าใบนี้มาทีละใบเนี่ยจู่ๆเชื่อไหมครับว่ามันมามาแบบแปลกมากพอได้ใบนี้ปุ๊บใบนี้โผล่พอได้ใบนี้ใบนี้โผล่เหมือนกระเป๋าเขาจะเรียกพวกหรือเรียกเพื่อนมาคือได้มาแบบสอง
ใช่ อ่ะ
สาม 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 สอง สามอันนี้สาม สอง สาม สองอย่างเงี้ยฮะใบนี้ใบล่าสุดได้มานะฮะเลขสามเป็นวันเกิดของภรรยาเลขสามนะเป็นเกิด
มันเกิดมา
ก็เลยตัดสินใจซื้อนะฮะแล้วก็ชอบทรงเขาแล้วก็ชอบด้านในของเขาเนี่ยฮะเราดูสิครับเขาออกแบบเขา โมสตัวนี้ดูสิฮะเขากุผ้าเรียบร้อยนะฮะมีช่องใส่หลายช่องเยอะมาก
ไปทางนู้นบ้างไหม
นะครับ อ่าเราดูนี่ฮะแต่ตัวนี้ตัว B
อ่ะ
เห็นไหมฮะ B เนี่ยคือชื่อย่อผมบุญช่วยหรือบอยชอบสีแดงเขียวเป็นตัวเลขเยอะมากนี่ก็ห้าหกเออมีเรื่องเล่าแปลกๆนะครับผมได้ใบนี้มาหวยก็ออกนะครับสองสองวันที่ได้มาแล้วก็สองสามอะไรพวกนี้ฮะหวยจะออกมันก็แปลกที่ว่า
ไม่เห็นบอก
ก็คือไม่ได้บอกใครก็คือว่าเป็นเรื่องประหลาดที่เก็บไว้ในใจว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือส่วนใบที่มีอยู่แบบอย่างนี้นะฮะสีขาวที่ไม่มีผลิตแล้วเลิกผลิตไปแล้ว
อืม อืม
นะครับผมก็ได้มาจากพร้อมสีดำพออย่างเงี้ยฮะพอได้ดำมานะครับพอได้ดำมาก็ได้ขาวตามมาซึ่งมันแปลกมากแล้วก็ตัวที่เป็นป้ายเหล็กเลิกผลิตแล้วฮะรุ่นพวกนี้ไม่มีอีกแล้วก็สะสมไว้นะเป็นคอลเลกชันที่ดูแปลกดีเหมือนนักธุรกิจนะครับเวลาไปทำงานไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ดูสิฮะ
นี่ซูเปอร์ได
อ่าสมบัติได้ผมสะสมตั้งแต่สมัยก่อน ชอบแล้วก็สะสมไว้ทั้งทอยเขาสีชมพูนะฮะอ่าทอยชอบสีชมพูก็เลยซื้อซื้อซื้อสะสมไว้ส่วนอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยจิมมี่ก็คือสวยสีชมพูตอนหลังสีชมพูเลยอันนี้ก็แปลกประหลาด ดูสิฮะอ่าเป็นชื่อมามาดาเขาที่ได้มาเราก็รีบฟ้าทันทีเลยเพราะว่าจู่ๆไม่มีใครเอาเราก็รีบคุยกับผู้ขายแล้วก็เลยได้มาเป็นของเราเหมือนดวงจะเป็นของเรานะครับดาก็เลยเก็บเป็นของเขาไว้นั่นก็อีกใบหนึ่งฮะมาดาเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ แล้วถ้ามองจากด้านนี้มาก่อนอรุ่นนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วไม่มีแล้วนะฮะกระเป๋าสามใบนี้นี่ก็เป็นมือสองแต่เลิกผลิตแล้วผมก็ได้มาจะบอกไม่ตั้งใจอีกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามาเองแล้วก็เราเห็นแล้วเราชอบลักษณะทรงของเขาแล้วก็การใช้งานที่เปิดใช้งานง่ายอย่างเงี้ยฮะ ชอบดีไซน์เปิดใช้งานง่ายสวยงามนะฮะ รุ่นนี่เดี๋ยวต้องจำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้แม่นเหมือนเมื่อก่อนนี้นี่อันนี้เลยครับใครเคยเห็นบ้างครับ
อืม
กระเป๋าทะเลหรือว่ากระเป๋าเดินทางสมมุติเรามีกระเป๋าเราก็กระเป๋ายัดใส่ใบเนี้ยแล้วก็โหลดเข้าเครื่องไปเพื่อไม่ให้กระเป๋าของเราเสียหายแต่เอาเนี่ยคลุมเป็นเปลือกไว้หรือจะเอาใบเนี้ยไปทอดอีกทีหนึ่งใส่เสื้อผ้าหรือใส่ของได้เยอะมากนี่ก็ได้มาจากสวิตที่โดยที่ไม่ตั้งใจที่เขาส่งมาให้เขาบอกว่าพี่เก็บไปเลยเนี่ยใบนี้หายากผมก็ได้มาทุกอย่างมันดูเหมาะเจาะหรือไงก็ไม่ทราบครับมาเองโดยที่คิดไม่ถึงเนี่ยฮะไม่คาดคิดเหมือนกันแต่ละใบที่ได้มาบางคนเพื่อนๆมาก็บอกว่าโอ้พี่เจงซื้อยังไงเนี่ยฮะทำไมมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ผมเองก็งงๆกันนะบางทีนะครับซื้อแบบงงๆดูสิครับอย่างใบเนี้ยนะฮะอ่าใบนี้ก็ที่ดูเลยครับเป็นสามใบที่เรียงกันเป็นแบบตัวเดียวกันมี R หมดเลยอ่าอันนี้ก็ R ตัวนี้ก็ R นี่ก็ R ซึ่งมันมาแบบเราไม่ตั้งใจที่จะอยากจะได้มาแต่ก็ได้มาคือไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วไปเปิดหาแล้วเจอนะฮะบางทีเปิดหายังไงก็ไม่เจอแต่เราเจอได้มาเราก็เอาละสะสมไว้เก็บเป็นชุดเดียวกันเรามีแล้วแต่ละใบก็คือเนี่ยฮะ ส่วนนี่โอเคอย่างเงี้ยครับฮะออนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยสวิตอย่างเงี้ยฮะหาไม่ได้แต่เป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาก็คือตอนหลังก็มาสีชมพูพอได้ชมพูวันแรกจากคุยกันแล้วก็ถูกคอก็ส่งมาให้ก็บอกหนูให้พี่คนอื่นจะซื้อไม่ได้เอาให้พี่มาเป็นสีชมพูผมก็เลยเริ่มแรกได้มาก็เลยพอได้มาสีชมพูเดี๋ยวมันก็ตามมาเรื่อยๆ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 ทีละใบทีละใบฮะแล้วก็มีเลขศูนย์มีเลขอะไรอย่างที่เห็นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะมีเลขซะเยอะซะส่วนใหญ่อ้อมีอีกใบนึงครับผมเพิ่งได้มาแต่ยังไม่ได้แกะวันนี้เราสรุปกันว่า
ว่า
เอ่อกระเป๋า Freitag ที่อยู่ในห้องทั้งหมดในกี่ใบเนี่ย
กี่ใบ
ผมจำไม่ได้จริงๆแต่รู้ว่าแรกๆเนี่ยมันน้อยๆแต่ตอนเนี้ยเป็นร้อยใบพูดตรงๆเป็นร้อยใบมันมีแม้กระทั่งใบเล็กใบน้อยใบใหญ่เป็นร้อยใบคือทุกใบเนี่ยคัดสรรแล้วก็เลือกด้วยตัวเองด้วยความชอบแล้วก็ก็นำเข้ามาอย่าถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการสะสมเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลใช้งบประมาณค่อนข้างสูงพอสมควรแต่ทุกคนไม่ต้องสะสมเหมือนผมนะฮะชอบใบไหนก็มีใช้สักใบสองใบก็พอใช้แล้วนะครับจริงๆแล้วใช้ไม่หมดหรอกครับที่มีอยู่นี่ก็คือเอาไว้โชว์ไว้ที่นั่นเองอยากหยิบใบไหนมาก็ใส่แล้วก็ไปเท่านั้นเองครับวันนี้เราก็ขอจบเท่านี้นะฮะเรื่องกระเป๋า
อืม อย่าลืม
Freitag ไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปเราให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเราก็จะนำเสนอในรูปแบบต่างๆที่เรามีในในตัวเราออกมาอีกซึ่งยังมีอยู่อีกหลายอย่างที่ยังค่อยๆออกมาให้ทุกคนได้ชมได้เห็นเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย